แนนต้องสวย
โอ้
สวยมาเลย
หมั่นไส้อ่ะ
ทุกครั้ง
แม่บอก
ใส่ส้นสูง
โอ้
มาเรียนในคลาส acting เห็นไหม
เพลียยิ่ง
เห็นไหม
ดีออก
ต้องใส่ส้นสูงมาเรียนคลาส acting ตลอดเวลา
คนละเรื่องเลย
ดีออก
ปล่อยผมไดผมต้องสวยตลอดเวลา อ่ะสวยซ่านะสวยเปรี้ยวนะ
เหมือนพม่าเลย
เออ สวยเลย ให้ได้เออ เอินฟ้าใส่คอนแทคเลนส์ปะไม่ใส่
ไม่ได้ใส่ครับ
โอเค
ปะแป้งแล้วก็มัดผมใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาวให้ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น
ขอพี่เขาไปได้ไหมครับเพราะว่าแต่ละวันชุดจะไม่
เดี๋ยวบอกให้
ก็เดี๋ยวบอกเดี๋ยวครูบอก
เสื้อยืดกางเกงขาสั้นจะหนาวก็ หาวิธีจัดการกับความหนาวเอง เออแต่ว่าต้องมา
ออกแนวโหดๆอ่ะ
ละลายพฤติกรรม
แนวโหด
ละลายพฤติกรรม อันนี้เกินคำว่าพฤติกรรมจ้ะ
ละลาย
อันนี้เรียกว่ากำแพง
ไม่ ไม่แต่งหน้า
ไม่แต่งก็ได้แล้วแต่ขอสวยแล้วมั่นใจที่สุด
โอ้โหมาเต็มอ่ะตื่นตีห้า
เมื่อไหร่ที่เข้ามาในห้องต้องรู้สึกว่าพี่ตินามาเรียน acting กับฉันด้วย ต้องรู้สึกแบบนั้น
คริสติน่าแอค
อ่ะ